สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารพื้นเมืองกันค่ะ ที่วางอยู่ตรงหน้านี้นะคะ เราเรียกเขาว่าผักเฮือดค่ะ สระเอือ ฮอนกฮูก แล้วก็ดอเด็กนะคะ คือผักเฮือดเนี่ยบางคนเขาก็จะเรียกว่าผักเลียบค่ะ ซึ่งเจ้าผักตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นยอดอ่อนของไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งนะคะ รสชาติของเขาเนี่ยจะมีความเปรี้ยวแล้วก็ความฝาดค่ะ นิยมนำมาแกงหรือว่านำมาต้มจิ้มกับน้ำพริกนะคะ วันนี้เนี่ยสวนครัวก็เลยจะนำมาทำเป็นเมนูแกงผักเฮือดค่ะ ซึ่งตัวผักเฮือดเนี่ยเขามีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะคะ เขาสามารถนำมาทำเป็นยาแก้ปวดท้องได้ แล้วก็มีวิตามินซี วิตามิน เอ แคลเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ ก็ประโยชน์ของเขาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยนำเขามาประกอบอาหารกันในวันนี้ค่ะ สำหรับเมนูแกงผักเฮือดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยผักเฮือดค่ะ เราใช้ผักเฮือดทั้งหมด หนึ่งกรัมนะคะ อันนี้เขาขายอยู่ตามตลาดเป็น หนึ่ง จาน ก็ตกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กรัมนะคะ หมูสามชั้น สามร้อย กรัมค่ะ หอมแดง ห้าสิบ กรัม แล้วก็กระเทียมจีนเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กรัมค่ะ ส่วนพริกแห้งเนี่ยสามารถใส่เองได้ตามชอบเลยนะคะ เผ็ดมากใส่มาก เผ็ดน้อยใส่น้อยค่ะ กะปิ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือเนี่ยครึ่งช้อนชานะคะ นอกจากนี้ก็จะยังมีพวกเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ บางคนเขาก็จะใส่น้ำมะขามเปียกเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็ปรุงรสได้เองตามชอบเลย จะใส่น้ำปลา น้ำมะขามเปียก หรือน้ำตาลเนี่ยแล้วแต่สะดวกได้เลยค่ะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากนำหมูสามชั้นเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ตามสะดวกอีกเช่นกันค่ะ โดยปกตินะคะเขาก็ จะเลือกใช้เป็นหมูส่วนซี่โครงหรือว่าส่วนกระดูกอ่อนนี้นะคะ แต่ว่าเราอยากใช้เป็นหมูสามชั้นก็เลยเลือกเป็นหมูสามชั้นมาใช้นะคะ เมื่อเราหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อมาเราก็จะมาตำเครื่องแกงกันค่ะ ใส่พริกแห้งนะคะ แล้วก็ตัวเกลือลงไปค่ะ แล้วก็ตำให้ส่วนผสมของพริกเนี่ยเขาละเอียดดีค่ะ พริกแห้งเนี่ยก่อนที่เราจะนำมาประกอบอาหารอยากให้นำไปล้างก่อนนะคะ ล้างเอาพวกฝุ่นพวกผงสกปรกต่างๆเนี่ยออกให้สะอาดค่ะ ตำจนพริกกับเกลือเนี่ยละเอียดเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมที่เราใช้วันนี้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ตำกระเทียมให้ละเอียดเข้ากันกับพริกเลยค่ะ หลังจากที่เราตำจนกระเทียมละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมแดงลงไปค่ะ แล้วก็ตำต่อค่ะ ตำจนกว่าส่วนผสมทั้งหมดจะละเอียดดีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตำจนทั้งหมดเขาเริ่มละเอียดดีแล้ว สุดท้ายเนี่ยเราก็จะใส่กะปิลงไปค่ะ บางคนเขาก็ใช้ตัวแผ่นถั่วเน่าแทนกะปิ หรือว่าบางคนเขาก็ใช้ปลาร้าแทนกะปินะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสูตรของแต่ละบ้านเป็นแบบไหนค่ะ ตำจนได้เครื่องแกงที่เนียนละเอียดดีแบบนี้นะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะเตรียมนำเขาไปผัดกันค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้น้ำมันพืชในการผัดตัวเครื่องแกงนะคะ เราจะนำหมูสามชั้นของเราเนี่ยแหละไปคั่วในกระทะค่ะ คั่วจนกว่าหมูสามชั้นของเราจะสุกแล้วก็คายน้ำมันออกมานะคะ โดยในขั้นตอนของการคั่วเนี่ยเราจะคั่วด้วยไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเขาจะเริ่มคายน้ำมันออกมา อันนี้ก็คือหมูเริ่มสุกแต่ว่ายังไม่มีน้ำมันออกมาเยอะพอนะคะ ตอนนี้ผัดมาสักพักหนึ่งนะคะ หมูสุกดีเริ่มเกรียมแบบนี้ แล้วก็คายน้ำมันออกมาค่อนข้างเยอะแบบนี้นะคะ เราก็จะเทตัวเครื่องแกงที่เราตำเอาไว้เนี่ยลงไปผัดด้วยเลยนะคะ ผัดให้เครื่องแกงเนี่ยหอมดีเลยนะคะเพื่อนๆ ผัดสักพักนะคะ เครื่องแกงเขาก็จะเริ่มหอมดีค่ะ เมื่อเราผัดจนเครื่องแกงหอมฉุนดีแล้วเนี่ย ต่อมานะคะเราก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะใส่น้ำตอนแรกลงไปทั้งหมด หนึ่ง ลิตรค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมของเครื่องแกงเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีกับน้ำที่เราใส่ลงไปนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เร่งไฟค่ะ เป็นไฟปานกลาง แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้มเนื้อหมูของเราเนี่ยไปเรื่อยๆเลยจนกว่าน้ำจะเริ่มงวดลงนะคะ แล้วเนื้อหมูของเราเนี่ยก็จะเริ่มนิ่มขึ้นค่ะ ในระหว่างที่เรากำลัง อ่า ต้มอยู่เนี่ยให้เราคอยแวะหมั่น หมั่นแวะมาคนบ้างนะคะ เผื่อว่าเครื่องแกงเขานอนก้นแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้ตรงก้นหม้อเอานะคะ ก็จะทำให้มีกลิ่น เหม็นไหม้ได้ อันนั้นก็จะทำให้เราเสียอรรถรสในการกินนะคะ ต้มมาสักพักนึงเนี่ยหมูของเราเริ่มเปื่อยดีแล้ว น้ำแกงก็เริ่มงวดลงแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ผักลงไปค่ะ ผักเฮือดเนี่ยนะคะ ตัวกลีบเลี้ยงของเขาอะที่เป็นสีออกสีชมพูชมพูนั่นน่ะ จะเป็นส่วนที่ทำให้แกงของเราเนี่ยมีรสเปรี้ยวนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบก็ใส่ลงไปเลย หรือว่าถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็สามารถเด็ดทิ้งได้ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบ สำหรับเราเรารู้สึกว่า เด็ดส่วนที่มันเยอะเกินไปออกบ้างนะคะ ก็เหลือไว้ประมาณนึงก็จะทำให้แกงของเราเนี่ยมีความนัวมากขึ้นนะคะ มีรสเปรี้ยวอ่อนๆเนี่ยก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ เมื่อเราใส่ผักเฮือดลงไปเราก็ต้มต่อไปเรื่อยๆจนกว่าผักจะเปื่อยค่ะ เมื่อผักเปื่อยเนี่ยเราก็ค่อยปรุงรสชาตินะคะ ชิมก่อนปรุงค่ะ เพราะว่าเราใส่ทั้งกะปิทั้งเกลือลงไปนะคะ รสเขาก็อาจจะจัดแล้ว อันนี้ก็ต้องชิมก่อนที่จะทำอะไรลงไปอย่าวู่วามนะคะเพื่อนๆ เมื่อเราปรุงรสชาติเสร็จแล้วทุกอย่างสุกเปื่อยดีแล้วเนี่ยเราก็ปิดไฟแล้วก็นำมาจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูแกงผักเฮือดของเราในวันนี้ทำง่ายค่ะแล้วก็รสชาติอร่อยใครที่ยังไม่เคยรับประทานเนี่ยลองไปหารับประทานดูนะคะยิ่งทางภาคเหนือเนี่ยยิ่งหาได้ง่ายเลยค่ะรสของเขาเนี่ยก็จะมีความเปรี้ยวน้อยๆนะคะฝาดนิดๆแต่ว่าพอมาอยู่กับแกงที่มีเนื้อสัตว์มีน้ำซุปเนี่ยอร่อยมากๆเลยก็อย่าลืมไปลองทำกันค่ะโอเคค่ะถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ